สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทดสอบประสิทธิภาพฟองน้ำเนรมิตกันนะคะ นี่คือหน้าที่แต่งแล้วมีทั้งดินสอเขียนคิ้วลิปสติก แล้วก็รองพื้นนะคะ เราจะนำฟองน้ำไปชุบกับน้ำเปล่านะคะ โดยไม่ใช้คลีนซิ่งหรือไม่ใช้สบู่ใดๆทั้งสิ้นชุบแค่น้ำเปล่านะคะ แล้วก็เช็ดเลย โอ้ my god ดูสิคะ เครื่องสำอางที่ติดทนอยู่บนใบหน้าออกหมดเลยค่ะ แม้กระทั่งลิปสติกที่ต้องใช้คลีนซิ่งล้างก็ลบออกนะคะ ดูสิคะ โอ้โห ฟองน้ำเนรมิตนี่นะคะเอ่อเนื้อผ้านำเข้ามาจากเยอรมนีนะคะ เนื้อผ้าเนี่ยนุ่ม นุ่ม เนื้อสัมผัสนุ่มมากค่ะ เนื้อสัมผัสนุ่มมากกับใบหน้านะคะ แล้วก็ผลิตที่เกาหลีนะคะ ฟองน้ำเนรมิตนะคะ เป็นตัวช่วยหนึ่งนะคะที่สำหรับคนที่แพ้คลีนซิ่งหรือไม่ชอบใช้คลีนซิ่งหรือใช้คลีนซิ่งแล้วสิวขึ้นฟองน้ำเนรมิตของเราช่วยได้นะคะ ชุบเพียงแค่น้ำเปล่านะคะ เช็ดเครื่องสำอางออกได้หมดจดเลยค่ะ
สำหรับคนที่สนใจนะคะ ฟองน้ำเนรมิตของเราราคา หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาท สามารถสั่งซื้อกับตัวแทนจำหน่ายได้เลยนะคะ